อยู่รั้วเพื่อนสนิทไม่เป็นประโยชน์กัน ต้องเกลียดไหม แต่ถอยความสัมพันธ์ได้ไหมแค่นั้นเองครับ ต้องมีจุดยืนตัวเองก่อนครับ เช่นเราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่นิสัยดีขึ้นหลังจากนั้นเราก็ดูว่าคนที่เข้ามา เรารักเขา เราเมตตาเขา เราเป็นหนึ่งเดียวกัน หรือเราเป็นผู้เติมเต็มเขาอย่างไร at least คือเป็นผู้ร่วมทาง คือเราเห็นความทุกข์เขาอาจจะยังยินดีกับเขาทุกเรื่องไม่ได้ ยังไม่ชอบอยู่เพราะเรามีความต้องการเราอ่ะก็รู้ไว้ อย่างนั้นเป็นเห็นว่าเป็นเพื่อนมนุษย์เห็นเป็นผู้ร่วมทางแล้ว เราก็แค่เอาเขาไปใส่ใน relationship level ที่อยู่ด้วยกันแล้วทำให้เป้าหมายเราไม่กระทบเป้าหมายเขาไม่กระทบ เขาควรอยู่ในรั้วไหน คนนี้อยู่รั้วเพื่อนสนิท แล้วเป็นประโยชน์กันก็ให้อยู่รั้วเพื่อนสนิท อยู่รั้วเพื่อนสนิทไม่เป็นประโยชน์กัน ต้องเกลียดไหม แต่ถอยความสัมพันธ์ได้ไหมแค่นั้นเองครับ แต่ขั้นแรกหนูต้องมีเป้าหนูก่อนนะ เราต้องมีสิ่งหนึ่งคือ relation กับตัวเอง มันถึงต้องเริ่มฉันไง ถ้าฉันจะรักและเติบโตกับตัวเอง ถ้านี่คือเป้าของฉัน ถ้าคนอื่นจะทำให้เป้านี้เพี้ยน แปลว่าเขาควรอยู่วงที่นอกออกไป เพราะวงในจะส่งผลต่อเรามากหรือน้อยครับ แต่มีวงครอบครัวหลักที่เกิดมาเนี่ยเลือกไม่ได้ อันนี้ต้องหาทางดีลให้ได้